นอกจากนี้ในเรื่องของกระดูกข้อเส้นเอ็น หลอดเลือดเรายังมีตัวผลิตภัณฑ์น้องใหม่ตัวนี้ชื่อว่า ยู พลัส นะคะ ยู พลัส เนี่ยช่วยเรื่องมันจริงๆก็คือสารต้านอนุมูลอิสระสามารถชะลอแก่ได้เลยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกข้อต่อเส้นเอ็นการอักเสบต่างๆของเนื้อเยื่อนะคะการอักเสบของหลอดเลือดทั้งหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดง ตัว ยู พลัส เนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งชื่อว่ากรดอะมิโนโพลีนนะคะจริงๆตัวนี้นะคะมันเป็นสารตั้งต้นของเซลล์กำเนิดที่ชื่อว่ามีโซเดิร์มไม่ลงลึกแล้วนะ <laughs> ลึกไปนะคะเอาสรุปง่ายๆกินคู่กันนะคะกินคู่กันจะช่วยในเรื่องของข้อต่อเส้นเอ็นนะคะเอ่อการทำงานของเนื้อเยื่อคือตรงโดยเฉพาะตรงช่วงข้อต่อนะคะนะคะเนื้อเยื่อเกี่ยวพันตัวนี้รวมทั้งรวมทั้งอะไรช่วยในการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นเนียนเรียบขึ้นด้วยหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงแข็งแรงคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของโรคไตอะค่ะไตวายไตเสื่อมสามารถทานตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะไปช่วยทำให้ หลอดท่อไตเล็กๆของเราอะมีความแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น เนาะนอกจากจะได้ในเรื่องของสุขภาพแล้วความสวยงามก็ได้นะคะผิวพรรณดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือตัว ยู พลัส นะคะเนี่ยค่ะมีกรดอะมิโนโพลีนเนาะ